อี พี นี้เนี่ยเราจะไปตะลุยเรียกว่าเป็นย่านถนนพระอาทิตย์กับบางลำพู
ร้านนี้น้องก็เคยกิน
ใช่เหรอ
เคย
มัตตบะคืออะไรมัตตบะเนี่ยเป็นอาหารอาหรับ จะมีมัตตบะหวานกับมัตตบะเค็ม
มันต่างกันยังไง มัตตบะหวานกับมัตตบะเค็ม
ถ้าเค็มใส่น้ำปลาถ้าหวานใส่น้ำตาลจบไหม
เฮ้ยมันได้ว่ะหนูทำไมชิ้นใหญ่จังล่ะ อือหือ ร้านนี้อร่อย
ไหนอะ ไหนร้านข้าวแช่
มาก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  สวัสดีค่ะ อายกมนนะคะ ตอนนี้ได้อยู่ในช่องของคุณอรทรดแล้วนะคะ คุณอเล็กบอกว่าให้เตรียมกระเพาะไว้เลย เพราะว่าคุณอเล็กจะพาไปกินอาหารอร่อยๆย่านถนนพระอาทิตย์นะคะ ข้ามถนนค่ะทุกคน
ได้เบาแล้วฮะ
คือเมื่อวานไปออกกองมาโคตรเหนื่อยเลยนะ วันนี้คิดในใจว่าแบบ โอ้ยไม่มีแรงแน่เลย แค่นี้เราจะไปเซอร์ไพรส์พี่อเล็กนะคะ นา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  นานอนเฝ้านอนฝันกันในทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกิน ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
รู้เรื่องเดียวตอนเนี้ย
รู้เรื่องอะไร รู้เรื่องอะไรเนี่ย
รู้แต่เรื่องเธอ
เธอที่คือ น่ารักนะ แอบดูอยู่นะ น่ารักมากๆเลยนะ พี่อเล็กหัวใจแบบพองโตขึ้นอีกครั้งนึกออกปะแล้วก็แบบมีความตะมุตะมิมากขึ้น เฮ้ยถึงร้านแรกแล้ว เดี๋ยวไปหาแขกรับเชิญของเราก่อนนะคะทุกคน อ่ะลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาจากรถแล้วแพนมา
นู่นอยู่บนรถ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ โหทำเป็นส่องทำเป็นส่อง สวัสดีค่ะ นี่คือแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณอรทรด
คืออะไรวะ
เขาให้เราเปิดรายการ
อ๋อเปิดรายการไปแล้วเหรอ
แล้วเราถ่ายมาหมดแล้วเว้ย เราอันนี้เป็นร้านสุดท้ายที่เราจะมาถ่าย
ถุย
อุ๊ยน้ำลายเต็มหน้าเลยอ่ะ
อ่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาหารของเล็กครับผมแล้วก็ขอยินดีต้อนรับอายกมลเนตรด้วย
อ่า
ว่าที่เจ้าสาว
อ่า
ว่าที่เจ้าสาว
วันนี้เราจะมากินก๋วยจั๊บกันค่ะ
เปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยวจะได้นั่งคุยกัน แล้วก็นั่งกิน
อ่าเดี๋ยวนั่งคุยกัน
แล้วก็นั่งคุย
ก่อนที่เราจะพูดถึงร้านอาหาร
อ่าค่ะ
อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนพระอาทิตย์ ซึ่งวันนี้เนี่ย อี พี นี้เนี่ยเราจะ
<coughs>
พาอายไปตะลุย เรียกว่าเป็นย่านถนนพระอาทิตย์กับบางลำพู
อ่า
คือทำไมถึงเลือกย่านนี้
เออทำไมอ่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับหนูเลย
และที่เลือกเพราะ
เพราะพี่อยากมากินแถวนี้
แต่ว่าเป็นความโชคดีมากเพราะว่าแถวนี้เป็นย่านที่หนูชอบมาก
ห้า สี่ สาม สอง คือที่พี่พามาย่านเนี่ยเพราะพี่ไปสืบรู้มาว่าอายชอบแถวถนนพระอาทิตย์มาก เพราะว่าแถวนี้เนี่ยถนนพระอาทิตย์ใช่ไหมคุณผู้ชมกับบางลำพูเนี่ยมันเป็นย่านที่ดั้งเดิม
อ่ะถูก
อนุรักษ์ความเป็นดั้งเดิมเก็บไว้เยอะแถวนี้เนี่ยอย่างเช่นร้านนี้เนี่ยคุณแดงก๋วยจับยวนนี่เข้าร้านได้ดี
โอ้โห
คุณแดงก๋วยจับยวนเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ของเขานะทุกวันนี้นะจะเป็นแบบฝรั่งจะเป็นชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว เพราะว่าชาวต่างชาติเวลามาเที่ยวไทยเขาอยากเสพอะไรที่มัน
เป็น original ของที่นี่อ่า
เป็น original ใช่อ่ะแต่ว่าร้านนี้ไม่มาไม่ได้ เพราะว่าคุณแดงก๋วยจับยวนเป็นร้านที่แม่พี่ชอบมาก โดยเฉพาะตัวหมูยอเนี่ยเด็ดมากแล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าได้ถ่ายข้างล่างเนี่ยจะเป็นแบบแทบไม่มีคนไทยเลย แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ถูกปากคนไทยนะ ถูกปากคนไทยแน่นอน เดี๋ยวรอดูอาหารมาครับผม
อิตาดากิมัส
ก๋วยจับยวนเป็นอาหารเวียดนาม
เฮ้ยหนูเคยพูดได้แต่หนูจำไม่ได้อะว่าเวียดนามพูดว่าไงขึ้นเทคให้หน่อยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นไงคุณพี่ดีไหม
อร่อยโคตร คือก๋วยจับยวนเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันแบบเฮ้ยมันก็ก๋วยเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่เลยเพราะว่าแป้งที่ใช้ทำเส้นเนี่ยมันไม่ใช่แป้งเส้นก๋วยเตี๋ยว ไม่รู้อาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับคุณผู้ชม แต่ว่ามันน่าจะเป็นแป้งแบบพวกแป้งประเภทแป้งมัน เวลาเอาไปลวกแล้วเนี่ยเนื้อของเส้นเขาจะมีความหนึบๆแล้วก็แบบมันทำให้น้ำซุปแบบใสๆเนี่ยกลายเป็นน้ำซุปที่มีความข้นนิดนึงไปด้วย
อืม อืม เฮ้ยคุณเป็นคนมีความรู้มากเลยอ่ะคุณอเล็ก เอ้า
โอ้อร่อยมาก
ไม่รู้นะเนี่ย
บ้านพี่เป็นบ้านที่ชอบกินก๋วยจับยวน
อืม
น้องไม้วันนี้ก็แบบเซ็งนะ เมื่อวานบอกน้องไม้ว่าวันนี้จะไปถ่ายก๋วยจับยวน บอก อยากกิน คือบ้านพี่ชอบมากแม่ก็ชอบ
อืม
แปลว่าพวกพี่เนี่ยกินกันมาหลายร้านละ พี่พูดได้เลยว่าร้านคุณแดงก๋วยจับยวนเนี่ยเป็น
ในใจเลยใช่ปะ
หนึ่งในหนึ่งในสามของประเทศอ่ะแต่ว่าคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะครับ อย่างของเล็กเนี่ยพิเศษใส่ไข่ คือเครื่องแน่นมากในย่านท่องเที่ยวอย่างนี้นะนะแปดสิบบาทอันนี้ธรรมดาก็เยอะแล้วเหมือนกันหกสิบบาท
อืม หกสิบ เฮ้ยเยอะมากสำหรับหนูหนูว่ามันเยอะแล้วเพราะว่าเป็นคนตัวเล็กกินไม่เยอะ
อ่ะนี่คือหมูยอเอ็นครับผม คือเขาจะมีหมูยอสองแบบ คือเป็นหมูยอพริกไทยดำธรรมดาเป็นเนื้อ
อือหือ
กับแบบเอ็นก็คือเขาจะใส่เหมือนแบบเอ็นเอ็น
กรุบกรุบใช่ไหม
ข้างในด้วย มันจะกรุบๆ แล้วพอมันโดนความร้อนมันเหมือนมันแบบเหมือนคอลลาเจนมันละลายอ่ะ
อืม เออว่ะคอลลาเจนละลาย
นี่คือแบบของดีแบบประจำพระอาทิตย์เลยอ่ะ
แล้วพระจันทร์อ่ะ
ท่าพระจันทร์ท่าพระจันทร์ก็น่าไปแต่วันนี้เรามาท่าพระอาทิตย์ก่อน
อ่าแล้วถ้าเป็นโมโบเมลดา
เป็นเป็นได้ทั้งพระจันทร์ทั้งพระอาทิตย์เป็นได้ทั้งพระจันทร์ทั้งพระอาทิตย์
โอ๊ย น่ารักว่ะฉันชอบเห็นคนมีความรักนะครั้งนี้มันน่ารักมากเลยอ่ะ
เส้นเป็นไง
คือเปลี่ยนเรื่องเร็วมากเลย เอออร่อย
อย่างปกติปอเปี๊ยะทอด
อือหือ
ถ้าร้านทั่วไปในไทยมันเขาก็จะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแบบ feel น้ำจิ้มไก่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เนี่ยคือเป็นน้ำจิ้มที่แบบเหมือนเหมือนน้ำส้มใส่ไชเท้าสับใส่แครอทมันเป็นแบบยวนจริงๆคือร้านเนี้ยเรียกว่าเป็นร้านที่เขาโด่งดังมากๆอยู่แล้วแล้วก็คนที่มาถนนพระอาทิตย์เนี่ยต้องแวะมาร้านนี้ไม่มาไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวร้านต่อๆไปที่เราจะไปเนี่ยเรียกว่าจะมันจะมีความเป็นเรียกว่าค่อยๆ
อืม อ๋อ
local ขึ้นร้านที่จะพาไปเนี่ยพี่ผ่านมาทุกร้านแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
หนูอยากรู้เวลาพี่มาถ่ายรายการอย่างเงี้ยคือกินต่อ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 กันไปเลยเหรอ
ใช่
พี่กินได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูตัวพี่ดิ อ่ะแต่ว่าตรงนี้นะครับก็คือเป็นถนนที่เรียกว่าเป็นย่านท่าพระอาทิตย์นะครับผมเดินตรงไปเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นเจอกับป้อมพระสุเมรุซ้ายมือรับหลังด้วย
อ่าชอบมากเลยอ่ะ น้องชอบมาถ่ายรูปที่นี่สมัยที่น้องเรียน
เกสเฮาส์เพียบ ถ่ายอะไรบ้างไหนถ่ายสิ
น้องถ่ายไปเรื่อยอะน้องถ่าย landscape อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะงั้นเอาเอากล้องไปถ่ายเลย
ไม่เอาไม่เอาวันนี้พี่อเล็กต้องถ่ายน้อง
แต่พี่อาจจะถ่ายหนูไม่สวยนะ
อ่ะทำไมอะคะ
พอพี่มอง viewfinder แล้วนะของกล้องอ่ะพี่แบบมองเห็นใครสวยไม่ได้อีกแล้ว
นอกจาก
นอกจากแม่
อ่ะ
น้องสาวพี่แล้วก็
แล้วใครอีก
น้องโบ
เขาอะคือคลั่งรักมากเลยเว้ยทุกคนนี่ค่ะสาวสาว
เชิญครับ
สาวสาวๆก็มองเขานะคะ
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับนี่จริงๆร้านนี้ก็ดังครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายโสยชื่อเหมือนพ่อผมเลย
จริงเหรอ
ใช่พ่อพี่ชื่อโสยแต่ว่าด้วยความที่อายอ่ะกินเนื้อไม่ได้ก็เลยต้องขออนุญาตข้าม
พ่อคุณชื่อสวย โอ้เสียดายเสียดายจริง
เดินมาจากร้านก๋วยจั๊บนะครับผมเดินมาประมาณแค่ร้อยร้อยกว่าเมตรเองนะก็จะมาเจอป้อมพระสุเมรุตรงนี้ร้านนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยกินแล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วคาริมโรตีมัตตบะอยู่ตรงข้ามป้อมพระสุเมรุเลยไปนี่
ๆอืม ร้านนี้น้องก็เคยกิน
ใช่เหรอ
เคย
สมัยก่อนเขาขายอยู่ตรงธรรมศาสตร์
อืม
ท่าพระจันทร์สิริรวมเวลาแล้วเนี่ยเป็นร้อยปีที่เขาเปิดมา
จริงปะ
สำหรับน้องๆที่อาจจะไม่เคยกินโรตีมัตตบะโรตีเนี่ยคงเคยกินอยู่แล้วโรตีแบบไส้นมไส้กล้วยไส้อะไรเงี้ยเคยกินกันอยู่แล้วแหละแต่ว่ามัตตบะคืออะไรมัตตบะเนี่ยเป็นอาหารอาหรับจะมีมัตตบะหวานกับมัตตบะเค็ม
อืม
ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาดังเรื่องมัตตบะเค็มมานานมากแล้ว
มันต่างกันยังไงมัตตบะหวานกับมัตตบะเค็ม
ถ้าเค็มใส่น้ำปลาถ้าหวานใส่น้ำตาลจบไหม
เฮ้ยมันได้ว่ะ เลิกถ่ายได้แล้วจะกิน
อันเนี้ยคือมัตตบะไก่ อันนี้พี่ไม่เคยกินเหมือนกัน อันนี้เป็นมัตตบะไส้รวม
มีเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มีเนื้อ มีซีฟู้ด มีไก่
อ๋อ
รวมๆมาอยู่ในชิ้นเดียวชิ้นใหญ่
โอเค
นี่แล้วเขาจะกินกับอาจาดนี่ ไส้ข้างในมัตตบะมันก็เป็นเหมือนกับผัดแกงกะหรี่ ผัดผงกะหรี่
อ๋อค่ะ
feel feel นั้น
หนูทำไมล่ะชิ้นใหญ่จังล่ะ
ใหญ่ไปปะ
ใหญ่ไปแล้วดูหนูดิ อื้อหือ อื้อหือ น้อยปะ พูดดิหยิ่งเหรอ นัว หรือยังไงเผ็ดร้อน ขม
คือเนื้อดีมาก ตัวไส้อะคุณผู้ชมที่เขาแบบผ่านการผัดเครื่องเทศอะไรต่างๆมาแล้วอะเนี่ยคือคือ skill ของของ
คนทำอาหาร
คนทำอาหารของคนสมัยก่อนเก่งอะ
อืม อืม อันนี้อะไรจ๊ะหมูแดง
นี่สตูลิ้นหมู ขอชิมก่อนแล้วเดี๋ยวจะคิดว่าโกหกเลยหรือเปล่า
มันยังไง
ลิ้นคือแบบเด้งๆแต่มีความหนึบ แล้วตัวซอสจะมีความมะเขือเทศหน่อย
โห จริงเหรอ
แล้วหอมมากสตูอันนี้ดีมาก อันนี้แบบดี
เบาๆจริงเหรอ
โอ้ดีมากเลยว่ะสตูลิ้นอืม ไม่ได้พูดเล่น
ไม่ได้กินนานมากเลย
อืม โอ้วันนี้ดีมาก นี่คิดอยู่ว่าเขาใส่อะไรบ้าง
อืม ยังไง
เป็นไง
เฮ้ยอร่อย
นี่คือลิ้นวัว
พี่อเล็กไม่ได้ไม่ได้หลอกเรานะ เราอยากลองเปิดใจกินนะคะ
อืม
แล้วเป็นไง
อร่อย
คือร้านนี้ทำอร่อยด้วย แล้วก็แบบกลิ่นเกลิ่นอะไรไม่มีเลย
แม่คะหนูกินลิ้นวัว
หนูขอกิน
<laughs> บ้านคือแม่ไม่กินแต่พ่อกิน
หรอ อ่าเหมือนบ้านพี่
อืม
ดีเนาะ คนที่แบบสังเกตคนที่แบบหุ่นดีหรือคนที่แบบไม่อ้วนอ่ะ เขาจะชอบกินคำเล็กๆกันนะ แล้วดูเราดิ
เธอเธอหุ่นดีค่ะ คุณอเล็ก
อันแม่งกินเยอะเหมือนกันนะ
หืม
กินจุเหมือนกันนะอย่างตัวเล็กๆเนี่ย
อืม ขนาดเราตั้งไว้นานนะยังกรอบเลย
อันนี้ดีมาก ชีสข้างในคือแบบนัวมาก
เฮ้ยสั่งเพิ่มให้หน่อยดิ
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวร้านต่อไปที่พี่พาหนูไปเนี่ยจะเป็นร้านที่แบบร้านประจำย่านพวกนี้ดีกว่า
อืม
ต้องตัวจริง
ต้องคนที่อยู่ย่านนี้ถึงจะมากินกันหรือว่าอะไร
ซึ่งคุณอยู่ในย่านนี้
พี่ศึกษามา
อ๋อ
พี่ศึกษามา นี่เราถึงแล้วเมื่อกี้เราเดินตรงจากถนนพระอาทิตย์มาเรื่อยๆนะครับผมจะเจอร้านกุยช่ายร้านหนึ่งที่
เฮ้ย
เรียกว่า
ร้านนี้เหรอร้านนี้เหรอ
คนน่ากินอ่ะอืมร้านนี้ นี่คือร้านสงกุยช่ายครับผม ก็จะมีกุยช่ายแบบที่อยู่ในแป้งกับเป็นกุยช่ายเพียวๆนะครับผม
ขอบคุณภาษาเกาหลีด้วย
อาริกาโตไซมาเอ้ยไม่ใช่เอ่ออะไรนะคำสัญญา
คำเมซา
เอาจะจ้า
ชอบ feel นี้มากชอบ feel แบบซื้อแล้วก็นั่งกินริมถนน
พี่รู้ว่าว่าจริงๆหนูจะมีรายการของหนูเว้ยชื่อกมนกินข้างทางนั่งข้างเธอเดี๋ยวจะให้พี่อเล็กเป็นแขกรับเชิญ
ชื่อ
อี พี แรกได้ปะ
ได้
จริงนะแล้วก็ให้แบบเหงื่อไหลติ่งๆแบบเนี้ย
คือหมูเป็นหมูอ่ะ
เอาก็หมูเป็นไก่มันก็ไม่ใช่เปล่าพี่มันก็ต้องเป็นหมูเปล่า
แล้วก็คืออย่างที่เมื่อกี้ถามคุณลุงนะครับผมอย่างตัวซอสซีอิ๊วดำเขาอะก็ไม่ใช่ซีอิ๊วดำธรรมดามาขายแต่ว่าเป็นซีอิ๊วดำที่เฮียแกไปปรุงรสมาหมดแล้ว
อืม
แล้วที่พิเศษคือก๋วยเตี๋ยวหลอดเมื่อกี้คุณลุงเขาว่าไง
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดจริงๆนะ
อืม
ปกติแล้วบางที่เขาจะใช้เป็นเส้นใหญ่เอามาแบบ
หรอ
เอามาเป็นจุ๊บแจงมาทำว่าเออเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแต่จริงๆอะ texture ของคุณเส้นใหญ่กับคุณเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดอะเขาต่างกัน
อืม อัตราส่วนของแป้งกับน้ำจะต่างกัน
อืมพูด
texture ก็ยังไม่เหมือนกัน
คุยแล้วดูดิขอให้ pan ไปมีคนซื้อจริงๆ location อยู่ตรงไหนนะคะตรงข้ามกับกรมโรงงานอุตสาหกรรม
อยู่ตรง ยากกว่าเดิมอีกอยู่ตรงถนนพระอาทิตย์นั่นแหละครับลอง
เดินมา
เดินมาลอง search ดูก็ได้ทรงกุ้ยช่ายเป็นร้านที่แบบน่ารักครับผมคือไม่แนะนำให้สั่งไปกินที่บ้านนะส่วนตัวเล็กเองเลยรู้สึกว่าเนี่ยเรามาเสพความแบบนี้ดีกว่าอยู่ย่านเมืองเก่าแล้วก็เดินกินอาจจะเดินไปไหว้พระอะไรเดินไปเที่ยวไหนต่อก็ได้มันจะได้ความชิลเรายังไม่ได้เสพแค่ของกินอ่ะเราได้เสพบรรยากาศที่เที่ยวด้วย
อืม
เนี่ยจะถึงละ
นั่นแน่
ไหนบอกอย่าร้องเพลง
เพราะฉันแค่อยากรู้ สักวันหนึ่งเธอจะลืมไหมสักวันที่เราต้องห่างไกลเคยฟังไหม
ไม่เคยเพลงใคร
เทปเราแม่งจะไม่ได้ก็เพราะว่าหายร้องเพลง
อ้าวก็พี่อเล็กบอกว่าลองได้นางบอกไม่เสียตังค์
ไม่เสียตังค์เสียที่ไหนล่ะร้องผิดคีย์ขนาดนี้
เออ เฮ้ย
แล้วสวัสดีครับ
คือแต่ละร้าน ที่หามาคือมันใกล้กันมากเลยอะ
สวัสดีครับ อ่าตอนนี้เราอยู่หน้าร้านขนมเบื้องแม่ประภาอันโด่งดังนะครับผมแล้วมันเป็นขนมเบื้องที่ไม่เหมือนขนมเบื้องเจ้าอื่นจะไม่ใช่ขนมเบื้องครีมครีมเดี๋ยวอายลองดูมันอร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญคือมันหวานน้อยแล้วก็เป็นสูตรแบบโบราณเลย
ทำไมคะ สวัสดีค่ะแม่
แม่เปิดมากี่ปีแล้วอะครับ
สามสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อแม่เป็นคนคิดสูตรเองใช่ไหม
คิดสูตรคุณย่าเปิดมาในสงครามโลกครั้งที่สอง
อ๋อเปิดมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นสูตรคุณย่านะฮะผมสงสัยมากผมอะกินมาหลายรอบแล้วผมสงสัยว่านี่คืออะไรลูกพลับใช่ไหม
โอ้โห
ลูกพับค่ะนี่ฝอยทอง
นี่
ลูกพลับยังไงอะคะแม่คือแบบ
ลูกพลับแห้ง
อ๋อแล้วก็แบบขูดๆเหรอคะเป็นฝอยๆเอ้า
ไม่ได้ขูดหั่นเลยลูกหั่นลองชิมดูอร่อย
อร่อยมากคุณผู้ชมเดี๋ยวรอกินเลย ถ้าไส้เค็มจะใส่อะไรบ้างครับ
มีกุ้งมีพวกหอมแดงพริกไทยอะไรพวกเนี้ย
อืม
ถ้าทานต้องทานเค็มก่อนถ้าตามหวานมันจะอร่อย
เพราะว่ากินเค็มแล้วกินหวานจะอร่อยแต่ถ้าเกิดกินหวานแล้วไปกินเค็มเนี่ยมันจะจืด
มันจะจืด
Every time I look at you, Something is on my mind.
คือตัวไส้เค็มเนี่ยคุณผู้ชมก็คือเขาจะเหมือนแบบมีเบสของไส้หวานอยู่ เป็นเหมือนมะพร้าวน้ำตาลไข่อะไรตรงเนี้ย
Life ain't a ding dong. If I could take you up in boom, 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 boom. Tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart.
อื มอร่อยมาก
คือหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบไส้เค็มเพราะว่ากินขนมเบื้องอ่ะไส้ยอดฮิตมันคือไส้ฝอยทองนะ ให้ลองคิดซะว่านี่เป็นสำรับอาหารกินข้าวก่อนแล้วค่อยมาต่อหวาน
Hello again, shaboom, and hoping we'll meet again.
นี่เพิ่งเพิ่งกินเค็มไปใช่ไหมคะ แม่บอกว่าให้ต่อด้วยหวาน มันจะอร่อย
Ding dong, my whole life loving you.
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
แล้วมันไม่มีครีมครีมอ่ะแต่อร่อย
ความมะพร้าวเหลืองๆ ความฝอยทอง ความลูกพลับเนี่ยทุกอย่าง texture มันเหนียวหมดไง พอทิ้งไว้ให้เย็นแล้วอ่ะมันยังอร่อยอยู่ แต่ว่าในขณะเดียวกันอันนี้มาซื้อกินหน้าร้าน
อืม
มันอร่อยกว่าเดิม เพราะว่าตัวแป้งมันมีความอุ่นๆอยู่ ตัวไส้มันยังแบบอุ่นๆอยู่อ่ะ นี่สามชิ้นแล้วคุณผู้ชมสุดยอดขนมเบื้องแม่ประภาครับผม
ไปไหนต่อเนี่ย
ต่อยเหรอกินเยอะมาก
ยังไม่หมด เหลือเตี๋ยวเป็ด หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้น ถึงแล้วครับผมก๋วยเตี๋ยวเป็ดบางลำพูเจ้าเก่า อายคือร้านเนี่ย
ยังไงคะ
เขาเปิดตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบ ละ
อ๋อ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาขายอยู่ที่สี่พระยาตั้งแต่รุ่นพ่ออ๋อมีเมนูกินเล่น อย่างเช่นลิ้นเป็ดปีกเป็ดและตีนเป็ด
เออ
มึงอ่านไปพูดไป
เออรู้ได้ไงอ่ะพี่รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ทำการบ้านมาไง
อืม
เออนอกจากลิ้นเป็ดตีนเป็ดและปีกเป็ดเนี่ยจะกินกับข้าวสวยก็ได้แล้วแต่ใจอยากเขาใช้เป็ดเชอรี่ เป็ดเชอรี่เนี่ยเนื้อเยอะๆเป็ดไทย
เฮ้ยพี่ความรู้แน่นมากเลยอ่ะพอพี่ไปเดี๋ยวหนูอ่านตอบมาก็ได้มาลูกค้าส่วนใหญ่จะนิยมสั่งบะหมี่กับเส้นใหญ่แล้วก็จะสั่งมาจากเจ้าประจำแถบเยาวราช
อ่า ของหนูคืออะไร
เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดหนูเน้นเลือดและเนื้อเป็ด
อ่าแต่ที่พิเศษของร้านนี้นะครับผมคือก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้มีแค่เป็ดพะโล้
เออ
แต่เขาจะมีเป็ดย่างด้วย
อันนี้ของน้องคือได้เป็นเป็ดพะโล้เหรอคะหรือเป็ดย่าง
คือถ้าถ้าสั่งเนื้อเป็ดอะเนื้อเป็ดจะเป็นเป็ดย่าง แต่ถ้าเป็นพวกอะไหล่ต่างๆ ปีกขาเครื่องในปากลิ้นอะไรเงี้ยจะเป็นเป็ดพะโล้อะไร
เหมือนกินเครื่องยนต์เลยอะ
คือ texture เป็ดอะมันเข้ากับน้ำพะโล้หนึ่งแต่ว่า
ตัวหนังมะ
ตัวหนังมันมีความหอมด้วยไง
อืม ใช่แล้วกรึบกว่า
ความหอมที่เป็ดพะโล้ไม่มีอ่ะที่ชอบมาก อันนี้ไม่ใช่ไส้เป็ดนะครับผม อันนี้คือบะหมี่เป๊าะ อันนี้คือบะหมี่เป๊าะของจริง
ทำไมเขาจะถึงเรียกว่าบะหมี่ป๊ออะคะมีความรู้ไหมยังไงคุณรู้เหรอ
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาเขาหั่นเส้นอ่ะมันจะสั่งเปาะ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 
เหรอ จริงเหรอ
ไม่จริง
เอ้า
เฮ้ย
เฮียทำไมเขาเรียกว่าบะหมี่ป๊ออะคะ ภาษาจีนอ่ะป๊อแปลว่าบาง
อ๋อ บาง
บาง
หืม
อืม
ดังเปาะเลยอ่ะไส้มันกรุบดังเปาะ
เฮ้ยชอบไส้แบบนี้คือเคยกินไส้แก้วฮะ
อืม
มันจะแบบบางๆเลยไส้แบบนั้นมันจะมีความกรึบไปเลยมันจะอมน้ำซุปมาด้วยแต่เนี่ยคืออมน้ำซุปมาด้วยแล้วก็ตัวไส้ด้วยความที่แบบเหมือนเขาไม่ได้ขัดจนบางขนาดนั้นอ่ะมันจะมีความมันๆอยู่กับตัวไส้ด้วยเต็มคำกว่า
สู้ฟันไหม
ตู้
ฉันชอบแบบสับรายการนี้คือสู้ฟันเหรอ
มันจะซวบๆอ่ะ
ซบซวบแปลว่าแบบ
ทุกตัวคือกรอบแต่ว่านุ่ม
มัน มีซบซวบมีสู้ฟันมีอะไรอีกเอ่ย
เรื่ออร่อยมีความยุ่นยุ่น
คนดูจะได้อะไรจากแบบพวกเราวันในการรีวิวอาหารอะแบบมันมันจะดื๋ยๆนะทุกคน
ยุ่นยุ่น
มันจะดึบดึบนึกนึกว่าเอ๊ะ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 
ร้านนี้เป็นอีกร้านที่ควรมาครับผมถ้าอย่างหนึ่งคือเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแบบดั้งเดิมที่ไม่ควรพลาดและใครที่เป็นสาวกบะหมี่เปาะแบบเล็ก ห้ามพลาดเด็ดขาดกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างบางลำพูเจ้าเก่าครับผมร้านข้าวแช่อยู่ไหนอะครับรู้ไหมครับ
แค่เลยมาแล้วค่ะนั่นนั่นนั่นตรงเสาไฟฟ้าเห็นปะ
บอกตรงๆนะไหนๆไม่ได้มาร้านข้าวแช่บอกก่อนเฮ้ยกล้องอะ
เหมือนจะ
ร้านนี้อร่อยมาก
เห็นไหมเฮีย
ร้านนี้อร่อย
ไหนอะ ไหนร้านข้าวแช่
มาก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 
ร้านที่เราแวะเมื่อกี้ก็คือเป็นร้านต้มยำกุ้งบางลำพูซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาอยู่ในโซนตรงที่จอดรถข้างในตรงบางลำพูตรงเนี้ย
ใช่ อ่า
แต่ว่าเขาปิดวันจันทร์เหมือนกันแต่ว่าเขามีสาขาสองมาเปิดตรงนี้
อ่า
เราก็เลยได้ซื้อต้มยำกุ้งกับมีกุ้งกระเทียมกลับไปฝากที่บ้านของเรา
ใช่ อร่อยมาก
เรียกว่าตะลุยกินของจริงเพราะว่าพี่ไม่ได้ตะลุยมาแบบห้าหกร้านแบบนี้มานานมากแล้ว
คือพี่กินเยอะมากจริงๆ
ปกติพี่ถ่ายรายการพี่แบบสามล้านสี่ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่เพราะว่าย่านนี้มันแบบมีของกินดีๆเยอะไง
วันนี้จุกมาก เยอะแล้วยังมีอีกหลายร้านด้วยที่เรายังไม่ได้ถ่ายนะครับผมวันนี้ขอบคุณอายมากๆครับฝากให้อายฝากผลงาน
ใช่ ฝากช่องกมนนะคะก็มีใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ค่ะ
YouTube ของใคร YouTube ช่องอะไร
ของเราเองของกมนเลยกมน
ช่องกมน Facebook ด้วยก่อนที่จะให้อายปิดรายการเนี่ยจะบอกว่าย่านพระอาทิตย์ย่านบางลำพูหนึ่งด้วยความที่มันใกล้กับย่านท่องเที่ยวคุณผู้ชมร้านหลายๆร้านก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะหน่อยแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะรสชาติจะเป็นแบบเฮ้ยคนไทยชอบหรือเปล่าหรือแบบเป็นรสชาติเอาใจนักท่องเที่ยวหรือเปล่าไม่ใช่ทุกร้านที่กินมาวันนี้เนี่ยคือ
นักท่องเที่ยวค่ะ คนไทยก็ชอบ
อี พีนี้ให้อายปิดรายการ
อีพี หน้าไปไหน
อี พี หน้าไปไหนไม่รู้ยังไม่ได้คิด
อ่ะ อี พี หน้ายังไม่รู้ไปไหนก็ฝาก อี พี นี้ไว้ก่อนนะคะแล้วก็ฝากช่องกมนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าชอบ อี พี นี้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ
อ่า
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดแท็กคนที่คุณรักคนที่คุณชอบชวนให้มาเที่ยวย่านนี้มากินอาหารอร่อยย่านนี้ด้วยนะคะ
เออมันล้ำเว้ยมันมีให้แท็กโน่นแท็กนี่ด้วย
สำหรับวันนี้อาหารของอาเล็กเรื่องเราเราจริงจัง สำหรับวันนี้อาหารของอาเล็กเรื่องเล็กของเรากินจริงจัง ห้าสี่สามสองหนึ่งสำหรับวันนี้อาหารของอาเล็ก
เรื่องกินเราจริงจัง
เรื่องกินเราจริงจัง
อ่าลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณอายค่ะ บ้า
My whole life loving you, life could be a dream, sweetheart.